ทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับแหมแต่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงผมไหมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญให้ดูแล้วกันนะครับเป็นเหรียญที่วันนี้มีที่ผมโพสต์อยู่ข้างหน้าเพจนะครับที่ผมโพสต์อยู่ข้างหน้าเพจนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอาเหรียญจริงมาให้ดูกันละกันนะครับสวัสดีนะครับที่ผมรับซื้อเหรียญละ 15,000 นะครับอันนี้ผมรับซื้อจริงๆนะครับถ้าเกิดใครมีก็ยินดีนะยินดีบริการนะครับยินดีบริการนะครับสวัสดีครับคุณชัดชัยสวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดเจนกดหนึ่งให้ผมนิดนึงนะได้ยินเสียงผมชัดเจนกดหนึ่งให้ผมนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเหรียญละ 15,000 นะครับเดี๋ยว เรามาเปิดของกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดของก่อนละกันนะเปิดของก่อนละกันนะครับ มีดมหัศจรรย์ผมหายก็โอเค นะครับอันนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะครับส่งมาจากกรุงเทพอันนี้เป็นจาก น้องแขมนะครับน้องแขมนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับว่า ทำไมอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับตัวผมเองก็อยู่กรุงเทพนะครับทำไมเขาถึงยังส่งมานะครับบางทีก็ เจ้าของเขาก็ไม่ว่างนะครับต้องทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะส่งเป็นพัสดุมานะครับเลือกส่งเป็นพัสดุมานะครับบางคนก็เรื่อง โควิดอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะส่งของมาแทนการที่จะมาเจอหน้ากันนะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับแล้วก็ยินดีนะครับยินดีบริการนะครับก็ยินดีบริการนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกกับกล้องนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกัญญาพัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเจต้อมสวัสดีครับสำหรับใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าก็สอบถามผมเข้ามาได้ในไลน์นี้ได้เลยนะครับในไลน์นี้ผมก็จะตอบได้เร็วหน่อยนะครับหรือว่าจะส่งรูปเข้าไปใน LINE แอดก็ได้นะครับLINE แอดผมอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยแล้วก็เลข93ตัวนะครับตรงนี้ผมก็จะตอบได้เร็วหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้มีคนถามผมเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามไล่ตอบให้อยู่นะครับพยายามไล่ดูให้ทุกคนอยู่นะครับแต่ยังไงก็จบเป็นคืนนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมก็ตอบราคาให้ทุกคนนะครับถ้าเกิดของใครมีราคาก็ตอบกลับไปนะครับไม่ยากนะไม่ยากนะครับผมค้าขายชิวๆนะครับ <laughs> ผมเป็นสายชิวอยู่แล้วนะครับค้าขายกันแบบชิวๆนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก อ่ะ มาขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดของเลยแล้วกันนะครับอันนี้พี่เขาส่งมาเป็นอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบงค์นะครับ น่าจะเป็นแบงค์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไหนมาดูกันซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห แพ็คมาดีแฮะ อ๋อเป็นเล่มนะครับเป็นเล่มนะครับอันนี้คุณพี่เขาก็โทรเข้ามาแจ้งนะจริงๆเนี่ยคุณพี่คนเนี้ย ส่งของเข้ามาให้ผมดูนะครับ น่าจะส่งมาเมื่อวานมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่งของเข้ามาให้ผมดูเมื่อวานนะครับแล้วก็ พี่เขาก็ ต้องการใช้เงินนะครับจริงๆผมเคยตอบกลับไปแล้วนะครับว่า มันราคาไม่คุ้มนะครับให้เก็บสะสมไว้ดีกว่านะครับตัวที่มีราคาเนี่ยก็มีแบบไม่ได้เพิ่มเยอะมากนะอย่างเช่นอันนี้เป็นลายน้ำของสมเด็จย่านะเห็นไหมนะครับอันนี้เป็นลายน้ำของสมเด็จย่านะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยชัดๆดีกว่า นะครับเห็นไหมนี่นะครับ อันนี้เป็นลายน้ำของสมเด็จย่านะครับ เมื่อก่อนแบบเนี้ยแพงมากนะแบบเนี้ยแพงมากนะครับตอนนี้ราคาถูกมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าของใครที่พอซื้อได้นะครับแต่ราคาไม่สูงมากเนี่ยผมก็จะตอบกลับไปว่าราคาเนี่ยมันไม่ดีนะครับแนะนำสะสมก่อนนะครับตอนนี้ว่าพอดีว่าคุณพี่เขาเนี่ย ต้องการใช้เงินนะครับก็เลยส่งมาให้ผมนะครับแล้วก็พอดีเขาแจ้งว่า จะรับตามหน้าแบงก์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้รับตามหน้าแบงก์อยู่แล้วนะครับอันไหนมีราคาเพิ่มผมก็บวกให้ไปนะครับอันไหนที่พอช่วยเหลือได้นะครับก็ช่วยเหลือกันนะก็ช่วยเหลือกันนะครับผมซื้อขายง่ายๆนะกับผมอะซื้อขายง่ายๆดูกันง่ายๆนะครับคุยราคากันง่ายๆนะครับ ใจดีคุยง่ายจะทั้งเร็วนะครับมาตามสโลแกนของผมนะครับสำหรับของพี่คนนี้นะครับก็ เป็นแบงค์ที่พี่เขาสะสมนะครับจริงๆใครมีแบงค์รุ่นเนี่ยผมแนะนำนะตอนเนี้ยไม่ได้แพงมากนะไม่ได้แพงมากนะครับ ผมแนะนำให้สะสมไว้นะรุ่นเนี้ยนะครับรุ่นเนี้ยผมแนะนำจริงๆนะครับเพราะรุ่นนี้ผมไม่ได้ขายแล้วนะครับรุ่นนี้ผมซื้อเก็บอย่างเดียวนะแบบเนี้ยนะครับถึงขายเนี่ยราคาก็ไม่ได้ดีมากนะครับถ้าเกิดใครมีผมแนะนำให้เก็บดีกว่านะครับแต่ตอนแพงๆแล้วเราค่อยมาซื้อขายกันนะครับตอนแพงๆค่อยมาซื้อขายกันตอนนั้นอยากขายเท่าไหร่นี่ผมยินดีบริการหมดเลยนะครับจริงๆก็อยากให้ลูกค้าได้ประโยชน์นะครับ เห็นเก็บมานานนะครับก็อยากให้ได้ประโยชน์นะครับอยากให้ได้ราคาสูงๆกันทุกคนแหละผมก็อยากซื้อของราคาสูงๆซื้อของสภาพดีๆนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ราคาสูงกันทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนที่ มัน ตลาดเขาไม่รองรับนะอย่างเช่นแบงค์สภาพ ไม่สวยสภาพแบบพับยับมาเยอะๆเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ซื้อไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อไปอะไรไปเนี่ยผมเนี่ยเข้าเนื้อ นะครับนะครับผมเข้าเนื้อนะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับผม นี่แบงค์500กาญจนาแบบนี้นะแบบเนี้ยเมื่อก่อนก็แพงมากเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่แพงเลยนะครับ สำหรับใครนะครับมีแบงค์500แบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ส่องดูลายน้ำดีๆแล้วกันนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าลายน้ำนะเป็นสมเด็จย่านะครับแบบนี้ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะมีราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับของคุณพี่คนนี้เดี๋ยวผมจะดูแลให้นะครับเดี๋ยวผมจะดูแลให้หลังจากไลฟ์จบเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องเงินให้เนาะนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ส่งเข้ามาหากันละกันนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวดูแลให้เป็นพิเศษละกันนะครับสำหรับคุณพี่คนนี้นะครับ อ้าวโอเคมาอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้อีกคนหนึ่ง อันนี้มาจาก ไหนเนี่ย บางกอกใหญ่นะครับอันนี้มาจากบางกอกใหญ่นะครับ ขออนุญาต ปิดชื่อของเจ้าของไว้แล้วกันนะครับให้เห็นในชื่อผมก็พอนะ <laughs> นะครับเห็นแต่ชื่อผมก็พอนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณอภัยสวัสดีครับ คุณพานวัฒน์สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ผมนิดนึงนะฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะผมจะได้มาทำไลฟ์ให้ดูทุกๆวันนะครับผม เอ้ย แหมแพ็คมาดีโอเค มา ดูกันอันนี้เป็นแบงค์อะไรเอ่ย อันนี้เป็นแบงค์แบบไหมอ๋อเป็นแบงค์โทมัสนะครับอันนี้เป็นแบงค์โทมัสนะสำหรับใครไม่รู้จักนะครับว่าแบงค์โทมัสคืออะไรนะครับ นี่แบงค์โทมัสคือ แบบนี้นะครับทำไมถึงเรียกว่าโทมัสนะครับเอาแบงค์ดูง่ายๆให้ดูกันดีกว่านะครับเพราะว่าเราพิมพ์จากอังกฤษนะครับบริษัทชื่อโทมัสเดลาลู เห็นไหม นี่แบบนี้นะครับโทมัสเดลาลู Company Limited London นะครับพิมพ์ที่อังกฤษนะครับผมนะครับรุ่นนี้เขาเรียกว่าแบงค์โทมัสนะครับมาเป็นแบงค์โทมัสนะครับอันนี้ก็ เป็นรุ่นที่5แล้วนะครับแบบที่9รุ่นที่5ในแบบแต่ละแบบเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นรุ่น เป็นซีรีส์แยกๆของเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย รุ่นแรกเขาจะต้องเป็นเลขสีแดงถ้าเป็นเลขสีแดงเนี่ยแพงเลยใบสภาพแบบเนี้ย ซื้อเป็นหมื่นนะ ถ้าสภาพแบบเนี้ยอ๋ออันนี้เขามีรอยพับรอยยับมาแฮะนะครับ ถ้าไม่มีรอยพับรอยยับเนี่ย เลขสีแดงนะผมซื้อเป็นหมื่นนะครับผมซื้อเป็นหมื่นนะไหนมาดูกันสิมีเลขสีแดงกันไหมนะครับถ้ามีเลขสีแดงเนี่ยนะครับ ดีเลยนะครับดีเลยอันนี้เป็นแบงค์1 บาทนะอันนี้เป็นแบงค์1 บาทเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันหรอกนะครับจริงๆนะรุ่นผมไอตอนที่ผมเข้ามาเล่นแรกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีแบงค์บาทนะครับมีแบงค์50 สตางค์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ได้คนหานะมันก็สนุกดีนะครับการได้สะสมของพวกนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ แบงค์บาทแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลขสีแดงเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็หลายหลายตังค์อยู่นะหลายหลายร้อยนะครับหลายหลายร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเป็นปึ้งๆแหนบๆเนี่ยราคาก็จะดีหน่อยนะครับ อันนี้ สภาพผ่านใช้ไม่ดีไม่ดีนะครับ โอ้โห อันนี้เลขเกือบสวยนะ000647นะครับ เลขเกือบสวยแต่ก็ไม่สวยนะครับถ้าเป็น0001หรือ007เนี่ยอันนี้จะมีราคาเพิ่มนะจะมีราคาเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นลายน้ำพาน เห็นไหมนะครับอันนี้ก็จะมีราคาเพิ่มหน่อยนะครับก็จะมีราคาเพิ่มหน่อยเดี๋ยวดูสภาพดูอะไรให้นะครับคนนี้ผมจะต้องเพิ่มเงินให้เขานะครับของคนนี้ผมอาจจะต้องเพิ่มเงินให้เขานะเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดแบงค์อื่นๆอีกทีนึงนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณที่ส่งเข้ามาแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับมาเดี๋ยววันนี้ผมเอาเหรียญ10ให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยวันนี้จะมีดราม่าอยู่ที่หน้าเพจผมอยู่นะครับจริงๆเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะ ไม่ค่อย ดุลูกค้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์สักเท่าไหร่นะครับคราวนี้วันนี้ได้มาอ่านเนี่ยนะครับ ก็เลย คุยกันให้รู้เรื่องนิดนึงแล้วครับแต่ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรกันนะครับเพราะพี่เขาก็ขอโทษขอโพยมานะครับก็ไม่ได้เป็นไรนะครับไม่รู้ก็ไม่ว่านะครับไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมเอาเหรียญนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเหรียญนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ หลายๆคนเนี่ยนะครับ เข้ามาดูรูปเหรียญนี้เนี่ยนะครับ จะคิดว่า เป็นเหรียญ10 บาทนะครับซึ่งตามลักษณะจริงๆเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเหรียญ10 บาทใช่ไหม นะครับก็เหมือนเหรียญ10 บาทนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เหรียญ10 บาท นะครับไม่ใช่เหรียญ10 บาทนะครับดูจากอะไรนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ 9,000 นะครับอันนี้เป็นเหรียญ 9,000 หรือใครจะเรียกว่าเป็นเหรียญบล็อกทองคำก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญทองคำเนี่ยก็ทำเป็นราคา 9,000 บาทนะครับ เหรียญทองคำราคา 9,000 บาทในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นหนัก15 กรัมนะครับในยุคนี้นี่ 20,000 กว่าบาทนะ 20,000 กว่าบาทนะเป็นเหรียญทองคำนะครับเป็นเหรียญทองคำนะครับยุคนี้ 20,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญที่ผมลงไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้มีคนมาบอกว่าทำไมผมถึงไม่ เขียนรายละเอียดไม่อะไร คือ ผมลงรูปไปเนี่ยนะครับผมว่ามันชัดเจนแล้วนะครับต่อให้ผมเขียนเนี่ยนะครับถ้าแค่รูปคุณยังไม่ดูเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือคุณก็คงจะไม่อ่านนะครับตัวหนังสือคุณคงจะไม่อ่านอันนี้ผมไม่ได้ว่าไม่ได้บูลลี่อะไรนะครับแต่ผมพยายามลงรูปลงไปให้เนี่ยนะครับให้ดูว่ามันดูง่ายนะครับดูแค่รูปผมเนี่ยก็จบแล้วขอแค่สังเกตนิดเดียวนะครับสังเกตนิดเดียวนะครับที่ผมไม่ได้วงไม่ได้อะไรไว้ให้เนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะบางทีวงไปเนี่ยนะครับ ก็มีคนมาถามผมอีก ก็มีแบบนี้เหมือนกันก็มีแบบนี้เหมือนกันสุดท้ายก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะนั้นผมก็ลงไว้ให้ดูเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้ามาสะสมนะครับเข้ามาดูหรืออยากซื้อขายเนี่ยนะครับอย่างแรกสิ่งที่คุณต้องมีคือคุณต้องเป็นคนที่สังเกต นะครับพอคุณสังเกตเนี่ยอะไรนิดๆหน่อยๆที่มันผิดแปลกเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่สังเกตเนี่ยนะครับคุณอาจจะขายผิดราคาก็ได้นะครับคุณอาจจะขายผิดราคาก็ได้นะผมเจอมาเยอะนะครับบางคนเนี่ยเหรียญเนี่ยนะครับ มันเอียงมาฝั่งเนี่ยนิดนึงเนี่ยจริงๆก็มีราคาแล้วนะครับถ้าเหรียญมันแบบสมมติว่าเหรียญมันตรงกันนะ สมมติว่าเหรียญมันตรงกันเนี่ยนะครับหน้าหลังมันตรงกันแต่ของคุณเนี่ยมันเอียงมาแค่เนี้ยนะครับมันเอียงมานิดเดียวเนี่ย ของคุณก็มีราคาแล้วนะครับบางคนเนี่ยไม่สังเกตนะครับแล้วขายผิดไปขายหลุดราคาไปนะครับหรือเอาไปใช้กันนะครับ ผมเจอแบบเนี้ยมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเพจผมเนี่ยนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมเคยบอกทุกๆครั้งนะครับ ผมจะบอกหลายๆครั้งแล้วกันเดี๋ยวนี้ผมอาจจะลืมพูดไปแล้วนะครับผมจะบอกหลายๆครั้งว่า ผมตีราคาให้ฟรีนะครับ ยังไม่อยากขายก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมยินดีบริการนะครับผมทำให้ฟรีนะครับผมไม่ได้คิดเงินนะครับสักสตางค์แดงเดียวเนี่ยผมก็ไม่เคยคิดนะตอนที่ไปตีราคานะครับ สำหรับคนที่แบบอายุเยอะๆถ่ายรูปไม่เก่งเนี่ยนะครับพวกเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็รับไปตีราคาให้ที่บ้านนะเอาจริงๆ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ซื้อขายกันด้วยนะผม ต้องขับรถออกไปนะครับ <laughs> มีอะไรมีค่าใช้จ่ายทางด่วนมีค่าใช้จ่ายน้ำมันนะครับแต่เข้าไปเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้ซื้อขายกันนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็ถือว่าผมทำตามหน้าที่ของผมละกัน นะครับผมทำตามหน้าที่ของผมนะครับได้ไปเจอ คุณปู่คุณย่านะครับส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเขาถ่ายรูปไม่เก่งนะครับไปอย่างน้อย ไม่ได้ซื้อขายกันอย่างน้อยก็ได้รู้จักกันผมก็ดีใจแล้วนะครับก็ดีใจแล้วนะครับเพราะนั้นก็ลองดูนะครับลองดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ 9,000 บาทนะครับเป็นเหรียญ 9,000 บาทนะครับหาค่อนข้างยากนะบอกก่อนนะครับหาค่อนข้างยากเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากนะครับราคามันถึงโดดขึ้นไปเนี่ยเหรียญละ 15,000 นะครับเหรียญละ 15,000 บาทนะเหรียญละ 15,000 บาทนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับ เหรียญละ 15,000 นะครับลองดูนะครับที่บ้านใครมีนะครับยินดีบริการรับซื้อถึงที่นะครับผม ยินดีบริการรับซื้อถึงที่นะครับ ใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าสอบถามผมได้เลยนะ สอบถามผมเข้ามาใน ไลน์นี้ได้เลยนะครับผม เหรียญ25สตางค์ปี เหรียญ5ปี46ซื้ออีกไหมครับผมมีอยู่1เหรียญรับครับถ้ามีพร้อมแผงก็ 3,500 นะถ้ามีพร้อมแผงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้พร้อมแผงเนี่ย สวยๆอันละพัน สวยๆนะอันละพันสวัสดีครับคุณสมชาติสวัสดีครับเหรียญ25สตางค์ปี2500และ50ตังค์ยังรับไหมครับ ถ้าเป็น25สตางค์ปี2500นะครับอันนี้ต้องเป็นบล็อกพิเศษหน่อยนะครับต้องเป็นบล็อกพิเศษหน่อยนะครับต้องเป็น ตัว เป็นตัวหนังสือบางอ่ะผมเคยลงโพสต์ไว้แล้วนะครับลองไล่ดูแล้วกันนะครับดูง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูค่อนข้างง่ายถ้ามีสวยๆผมซื้อเป็นแสนนะรุ่นเนี้ยนะครับส่วน50สตางค์จะรับเป็นเหรียญตลกนะครับอยากรู้ว่าเหรียญตลกเป็นไงผมเคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับลองไล่ดูแล้วกันนะลองไล่ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ คุณตัวเล็กอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับสวัสดีครับคุณ เทอร์โบใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับคุณสมชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับก็ สำหรับใครนะครับอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับที่ เพจนี้ได้เลยนะครับแต่เพจนี้อาจจะตอบช้าหน่อยนะเพราะเพจมันค่อนข้าง delay นะครับถ้าอยากรวดเร็วเนี่ยก็ไปที่ LINE แอดนะครับไปที่ LINE แอดอันนี้ผมก็จะตอบได้เร็วหน่อยนะครับผมจะเคลียร์ให้ทุกวันนะครับนะครับก็ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับอยากสอบถามราคาอะไรก็ยินดีบริการนะครับทุกๆคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย คูด17เหรียญ1บาทมีราคาไหนครับ มีครับถ้า สวยๆนี่ถุงหนึ่งผมซื้อ 20,000 นะถ้าเป็นถุงเนี่ยผมซื้ออยู่ 20,000 นะครับ